กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่กอบเนาะค่ะ แม่กอบนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่าคนป่วยมาสั่งลาเนาะค่ะ ว่าเพิ่นตายไปแล้ว เพิ่นสิไป เพิ่นมาสั่ง เพิ่นว่าเนาะค่ะ สิไปได้ได้บาดนี้เพิ่นมาสั่งแม่กอบ เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็มาสั่งมาลากันเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนป่วยติดเตียงเนาะค่ะเนาะ ปกติแล้วเพิ่นก็บ่ทันได้ตายเนาะค่ะ เพิ่นก็ยังเป็นคนอยู่ แต่ว่ามาเข้าความฝันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ไปแล้วว่าซั่น ความฝันของแม่กอบมันสิเป็นจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใด กะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่กอบพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ แม่กอบค่ะ
จ้า
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ยินว่าแม่กอบเพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
แม่กอบเพิ่นสิฝันจังใดเนาะค่ะ ก็มาหาเพิ่นหลายเทื่อละค่ะ บ่พ้อกลับมา มื้อนี้พอดีมาพ้อเพิ่นอยู่เฮือนเนาะค่ะ ก็ให้เพิ่นเล่าความฝันให้เฮาฟังเนาะค่ะ
จ้ะ
แม่กอบฝันจังใดค่ะ
ฝันว่าผู้ใหญ่สิทธิ์ตาย ตายเพิ่นย่างมาโคลโคลโคลมา เพิ่นว่า น้าสาว ข้อยตายแล้วเด้อ เพิ่นว่า ก็เลยเมื่อวานน่ะ อันลูกเพิ่นมา ลูกเขยเพิ่นมา ก็เลยแม่ถามว่า ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จอดก่อน เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มา แม่เพิ่นก็จอด ก็เลยถามว่า อันผู้ใหญ่สิทธิ์อายุหลายปานใด อุ๊ย แม่ใหญ่ ผมก็บ่ฮู้ นี่ก็มันนะ ค่ะ เห็นบ่เนินเฮือนกลางบ้านนั่นติดอันศาลาเขาโรงเรียนสวายน้อย วัดสวายน้อยนะ ค่ะ เฮือนเพิ่นนั่นล่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นนอนในเตียง ก็มันสิแตกถามเขาอายุหลายปานใด
ค่ะ
ก็เลยถามเพิ่นก็บ่ฮู้
ค่ะ
ก็เลยแม่ว่า เออ คันบ่ฮู้ก็มื้อหลัง เพิ่นว่า เดี๋ยวอัน ผมถามเมียเพิ่นก่อนจึงมาบอกเจ้า
ค่ะ
ก็ส่ำนั่นล่ะ เพิ่นก็ย่าง เพิ่นว่าไปละเด้อ ก็แม่เอกว่า เออ ไปซะ คันลาวตายก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ เพิ่นบอกหนูนะ
ค่ะ
เออ ก็ส่ำนั่นเอง
เพิ่นย่างมาหน้าบ้าน
เออย่างมาเข้านี่เลย
ซ้ำว่าเพิ่นตาย ในความฝันนั่นเพิ่นตาย เพิ่นมาสั่ง
เออ เพิ่นมาสั่ง เพิ่นมาลา เออ เพิ่นว่าเพิ่นตายแล้ว เพิ่นว่าแม่กอบเอ้ย น้าสาวอันข้อยตายแล้ว แต่อันซุเทื่อนั้นหนูบ่เคยได้ไปเว้านำพ่อใหญ่ชิดใด เป็นปี 2 ปีก็บ่ได้เคยได้เว้ากันใด
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ป่วยติดเตียงแล้วใด
โอ้ ซ้ำว่าเพิ่นมาลาในความฝัน
เพิ่นมาลาในความฝัน แนวอันเว้าไปเนาะ
ค่ะ
เบิ่งว่าผู้กินลูก
ค่ะ
ค่ะ
คนสิตายมันฮู้นะ
ค่ะ
เห็นบ่นี่ยายปังไปบอกว่าอาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งก็ตายพอดี แม่ละไปเว้า
คุณยายหวานนี่ก็เป็นคนนับหน้าถือตาผู้หนึ่งเนาะค่ะ
แม่น
แบบว่าคุณยายนี่สิเกิดหยังขึ้นก็สิมีเรื่องมาเตือนก่อน
มาเตือนก่อน
มีเหตุเตือนขึ้นก่อน
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกไปเว้าบอกเพิ่นว่า คันยังเราไปก็อาทิตย์หนึ่งเด้อ เราไปก็ถ้าไปดี
แต่ว่าตอนนี้เราก็ไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ที่พ่อใหญ่ชิดนี่ที่เขาฟันเนี่ยมันติดเตียงอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เราปากบ่ได้ดอก
ค่ะ
แต่ว่าเราก็
จากอายุยาวปานใดนี่สิถามอยากฮู้อายุลาว
ค่ะ
ค่ะ
กะสำคัญเลยเนาะ
ค่ะ
สำคัญนะ
บ่จักกันก็บ่ได้ไปหากัน
แม่น
บ้านนี้ก็มาบอกว่าตายแล้วเด้อ
มาเข้าความ
เออ
มาเข้าความ
ฝัน
เข้าพวกฝัน
ฝันแบบว่า
ค่ะ
เออ
มาสั่งเสีย
ค่ะ
แม่น
แม่นญาติกันบ่
ก็บ่ญาติปานใดคนละบ้าน
บ่แม่นเป็นญาติ ค่ะ
นี่ล่ะก็สำคัญแบบใหญ่เลยค่ะ
อ่ะ อันหนูอยู่ขุขันธ์เพิ่นอยู่ไผบึงคิดเบิ่งจ้ะล่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ที่เขมรคือกันแต่คนละบ้านคนละ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อำเภอ
ค่ะ
หนูอยู่อำเภอขุขันธ์เพิ่นอยู่อันไผบึง
อืม
ค่ะ
เออ
อืม
ผู้หนึ่งอยู่ภูขันผู้หนึ่งอยู่ไผบึงเนาะ
เออ เออ เออ
ค่ะ
ค่ะกาได้มาสั่งมาเสียทั้งที่บ่แม่นญาติเนาะ
แม่น แม่น เคยเห็นบ่
เพิ่นเป็นผู้ชายหรือ
ค่ะก็บ่
เป็น
ผู้หญิง
เคยเห็นก็แปลกอยู่เด้
ผู้ชาย อ่ะ
เพิ่นเป็นผู้ชาย
ประมาณ80กว่านี่ละล่ะอายุนะเนาะพ่อใหญ่
โอ้ค่ะ
พ่อใหญ่คิดนะฮะ คันบ่ฮอดก็ประมาณ81 82 หนู
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ว่าอันสิไปซื้อ28 82 หาเลขได้นี่มันหาบ่
ค่ะ
ค่ะ
ได้นี่
ค่ะ
แม่ว่าตรงๆได้นี่แม่จะซื้ออัน82
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในแม่เลขอันที่ลอตเตอรี่เพิ่นมาขายก็บ่มี
อืม
มันบ่มีแม่หา
บ่ค่ะ
ค่ะ
ซื้อต่างพุ่นอำเภอนาเยียอำเภอกันทะลักแม่ไปบ่ได้
อื
ค่ะ ไปหาซื้อ
ม
เนอไปมาแล้ว
เบิดแล้ว
บ่
ค่ะ
แต่ว่าความคุณแม่มักนี่คือมักแล้วล่ะ
มี
มัก 82
81 82
มัก 82แห้ง
อืม
ค่ะ
81 82ก็อย่าลืม83แม่กบฟันขึ้น
83 แน่เออ
กันไว้เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉันบอกมื้อนั้นก็บอกเพิ่น15เนาะ
กัน ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ว่าให้ขึ้นแน่เด้อบาด
ค่ะ
ค่ะ
มาบ่ซื้อ
อืม
ค่ะ
พ่อใหญ่ก็เพิ่นบ่ได้ซื้อ
ค่ะก็เลยมา
ค่ะ
เรา
ติดตามเรื่องราวความฝันของแม่กอบคลิปก่อนเนาะแม่กอบก็บอกอยู่ว่าฝันขึ้นตัวหนึ่ง
ค่ะ
แม่น ก็บอกอยู่ก็บอก
ค่ะ
ค่ะ
ตามตรงเลยล่ะ
ค่ะ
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 สิตัวหยังให้เขาบ้าน
อันนี้กาเพิ่นมัก82เฮากัน83เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
83 84ไปจังซั่นล่ะ
แม่น ค่ะ
อื
ค่ะ ค่ะ
ม
กันไว้
ไปเลาะซื้อเบิดบ่มีหม่องขาย
บ่มี
ค่ะ
อื
มาที่นาเยียก็ไปหานาเยียนาเดนาเดชก็บ่มีถามหมดหมดหมดตั้งแต่80จนฮอดหมดจนฮอด90ก็บ่มี
ม บ่มี
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
บ่ได้เลยเนาะ
บ่
ค่ะ
แต่ว่าแม่กอบนี่ เพิ่นก็สิเป็นคนนับหน้าถือตาในหมู่บ้านเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเรื่องเกิดนะราวหยังสิก็สิได้มาหาแม่กอบเด้
ค่ะ
ค่ะ
แม่นเตือน
ค่ะ
เออเตือน
ก่อน
ก็มาเข้าความ
ก่อนค่ะ
ค่ะ
ที่บ่อยากเว้าซื่อๆนั่นเพิ่น
ฝันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เตือนก่อนได้ไผสิไปไผสินี่แต่บ่
ค่ะ แต่ว่
ค่ะ
เว้านะ
า
ค่ะ
แม่ก็ถือธรรมดาว่าบ่เป็นหยังนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่กอบเพิ่นหันบ่แม่นคน คุยแล้วก็บ่แม่นคนที่แสดงออกเนาะ
บ่
ค่ะ
ค่ะ
คนเงียบๆคนเรียบๆค่ะ
อืม
ค่ะ
แม่กอบค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าฝันนี่เพิ่นสิขึ้นตัวหนึ่งค่ะเท่าที่มาเอาเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขึ้นตัวหนึ่ง บ้านนี้แม่กอบหลังจากเพิ่นสั่งเสียนั่น ก็มีคนบ้านเพิ่นผ่านมาบ่
บ่ บ่มี
บ่มี
บ่มี มีแต่ลูกเพิ่นละเมื่อวานน่ะถาม
ถามนำลูกเพิ่น
ถามลูกเขยเพิ่น เพิ่นมาอันเอาอันปะเอาอันละมันว่าน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอันเห็นเพิ่นขี่รถมาจอดนี่ก็เลยถามว่า นาซานาบ้านาบ้าจอดก่อนอีหยังล่ะแม่ใหญ่คอยสิถามอันผู้ใหญ่ว่าฝันว่าผู้ใหญ่เจ้าตายเจ้าอายุหลายปานใดถามเพิ่นว่าบ่ฮู้แม่ใหญ่เดี๋ยวคอยสิถามเมียคอยก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่ทันได้ถามอีกนะบ่ทันได้พ้อกันอีก
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เว้าความจริงเลยเนาะว่าแนวเว้า
ค่ะ
ค่ะ
จังซี่
แต่ว่าเลขที่แน่ๆส่วนตัวนั้นมัก82เนาะ
จ้ะมักเป็ด2 162เด้อ
ค่ะ
จ้ะ
8262
ค่ะ
คันสามโตนั่น926
926อืมสามตัวค่ะ
มันสามโตนะ
ค่ะ
จักมันสิมาตัวนี้หรือสิมาตัวใดก็บ่ฮู้
แม่
ค่ะ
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 แต่ว่าแม่กอบนั่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นป่วยแม่นบ่
แม่น
พอมาฝันสั่งเสียว่าเพิ่นตายก็เลยอยากถามว่าเราป่วยบ่จั่งซี้บ่ค่ะ
แม่ ป่วยอยู่
ค่ะ
แม่ก็ฮู้ว่าเพิ่นป่วยแต่อันบ่เคยไปเบิ่งจักเทื่อ
อืมบ่
ค่ะ
ตั้งแต่เพิ่นมาแต่โรงพยาบาล
เคยไปเยี่ยมเพิ่นจักเทื่อ
บ่เคยไป
ค่ะ
เนี่ยอยู่สบายหน่อย
ค่ะ
บ่แม่นพี่น้องสิไปเฮ็ดหยัง
อืม
ค่ะ พี่น้อง
นี่ผู้ตายเนี่ยอันเคยฮู้จักกันมันเข้าศิษย์นำแม่นะลูก
อ๋
ค่ะเป็นลูกศิษย์
ศิษย์แม่นะเลย
อค่ะ
เป็นลูกศิษย์แม่ขึ้นมาลึกไม่ไป
ค่ะเป็นลูกศิษย์ของแม่กอบเนาะค่ะ
ค่ะ
ผู้ตายนี่
ค่ะ
แต่ว่าแม่กอบก็ย้ำตัวเลขเลยค่ะ ตัวเลขของแม่กอบมัก
นั่นล่ะ9อัน26
926
926 แล้วก็8
ก็นั่น 82
82
82 81 82เนาะคุณแม่
เอาเลย
82
เนาะค่ะ
ค่ะ
86บ่ค่ะคือจังไม่กรอบว่า 86
บ่
เก้า
ตัวใด
926
926
926 ค่ะ
926 อ๋อ
ไม่ได้ตัวแม่ได้นี่ไม่เข้าตอนวันศีล
อื ม
ค่ะ
ค่ะแม่เพิ่นกะเข้าส่งวันศีลเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อันปู่เพิ่นบอกนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่แม่หาซื้อบ่ทันได้
เว้าง่ายๆ 962นี่เป็นตัวเลขที่
ค่ะ
เป็น
ปู่เพิ่นมาเข้าฝันบ่คุณแม่ เพิ่นมาเข้า
ที่แม่เข้าแม่เข้าอยู่ในห้องนี่ล่ะ
ค่ะค่ะ
เพิ่น เดี๋ยวขออนุญาตถามคุณแม่หน่อยเด้อเพิ่นมาเข้าฝันนี่เป็นเสียงเว้าอีกคือเก่าบ่คุณแม่
ก็เสียงเว้ากับปู่สักกัน
โอ
ปู่ใหญ่
ค่ะ
้
ปู่อำลาอาปู่พญานาคนี่ล่ะ
โอ
ค่ะค่ะ
้
ปู
ปู่ฤาษีนาคราชนี่บ่คุณแม่
คันเพิ่นสิ
โอ
ก็อัน้ที่แม่ให้หนูเบิ่งนี่ล่ะ
โอ้ค่ะค่ะบอกเป็นโตเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
โถ
962อืมค่ะค่ะ962คือคุณแม่เพิ่นสิอยู่
ก็ว่าสองโตก็สิซื้อ62 426จังซี่
นำปู่ฤาษีนาคราชเนาะท่านผู้ชมเนาะคือ
ค่ะ
ค่ะ
วันศีลวันพระมาเพิ่นก็สินั่ง
สองผู้ชม แม่น นั่ง
ถือศีลบำเพ็ญเพียร
แม่น
ค่ะ
เข้าห้องละ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ยินเป็นเสียงมาบอกคือเก่า
แม่ แม่
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ก็บ่แม่นฝันเนาะเขานั่งภาวนา
ค่ะบ่แม่นเรื่องราวความฝันเนาะแต่ว่า
จ้ะ
ก็ได้ยินเสียงเพิ่นบอกแม่นบ่ค่ะ
คือนั่นน่ะ
แต่ว่า 82นี่เป็นเรื่องราวความฝันเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
จ้ะ เขาฝันนั่นไปหาปู่นาเยียกับปู่เขาว่าไปสองอันแล้ว
อื
ให้ลูกศิษย์ซื้อเด้อ
ม ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเออซื้อนั่นละหาซื้อตั้งแต่นาเยียจนฮอดเดชจนฮอดกันทะลักบ่ได้
ก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
บ่มีหมด
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ความฝันของแม่กอบก็มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
แม่ บ่มีซ้ำนี้ละ
ค่ะ ค่ะขอขอบคุณความฝันของแม่กอบหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันความฝันแบ่งปันตัวเลขเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณ
จ้า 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 จ้า
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะคลิป
จ้าสวัสดี
ะ
นี้เราก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่กอบเนาะค่ะ
จ้า
ตัวเลขของเพิ่นกับ81 82เนาะค่ะ83เพิ่นกันไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม926ค่ะ1 กุมภาพันธ์ 2567ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ